สนามบินนานาชาติซีอานเซียนหยาง เปิดตัวพิพิธภัณฑ์สนามบินตะวันตก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ในสนามบินแห่งแรกของโลก นักท่องเที่ยวที่อาคารผู้โดยสาร 5 สามารถเข้าชมพิพิธภัณฑ์ระหว่างรอขึ้นเครื่องได้
特点就是
ผู้จัดการโครงการพิพิธภัณฑ์สนามบินตะวันตกกล่าวว่าพิพิธภัณฑ์นี้
机场加博物馆这样子的一个跨界的范围内，能够以机场挖出来的文物做基本展陈，
มีการจัดแสดงวัตถุโบราณที่ขุดพบระหว่างการก่อสร้างสนามบิน
而且呢还能深度的讲述历史故事的，
ซึ่งมีสนามบินเพียงไม่กี่แห่งในโลกที่สามารถจัดแสดงสิ่งของที่ขุดพบในสถานที่ก่อสร้างได้
确实西安机场具备得天独厚的条件。
พิพิธภัณฑ์มีพื้นที่กว่า 6,400 ตารางเมตร ภายในมีโถงจัดแสดง 2 ห้อง ได้แก่ Square Hall มีพื้นที่กว่า 400 ตารางเมตร และ Treasure Hall มีพื้นที่ 88 ตารางเมตร Square Hall จัดแสดงโบราณวัตถุ 121 ชิ้น ที่ขุดพบในพื้นที่ก่อสร้างสนามบินเมื่อหลายปีก่อน ขณะที่ Treasure Hall จัดแสดงนิทรรศการพิเศษ โดยจัดแสดงโบราณวัตถุหมุนเวียนที่จะเปลี่ยนทุก 3-6 เดือน พิพิธภัณฑ์สนามบินตะวันตกปิดทุกวันจันทร์และวันส่งท้ายปีเก่าของจีน โดยผู้สนใจเข้าชมสามารถจองผ่านระบบออนไลน์ได้ ผู้จัดการกล่าวด้วยว่า พิพิธภัณฑ์นี้ยังมีอาสาสมัครพานักท่องเที่ยวเยี่ยมชมตลอดทั้งวัน พร้อมกับการจัดแสดงนิทรรศการมรดกทางวัฒนธรรม
非遗展览，我们的这个文创展览，还有我们的科技展，有很多的活动。
ความคิดสร้างสรรค์และประสบการณ์ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี